กราบสวัสดีด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในช่องของ VRVSCH Channel และเราอยู่ในเกม Cabal PC นั่นเองนะครับผม และคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปนะครับเกี่ยวกับการลงดันงู hard นะครับเนื่องจาก EP 31 มีคนหลายคนบ่นกันเหลือเกินว่าดันไหนที่มันรวยๆนะครับวันนี้เรามีดันมาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับดันงู hard นะครับผมซึ่งดันงู hard เนี่ยผมบอกเลยเป็นดันที่ติดอันดับนะ ของ patch นี้นะครับเขาบอกว่าฟาร์มได้ฟาร์มดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าดันงู hard เนี่ยมาซื้อตรงไหนและยังไงบ้างนะครับดันงู hard นะครับเราคุยกันตรงนี้เลยครับผมไอตัวคนแก่เหมือนเดิมครับจานคนเดิมเลยนะครับแล้วก็ดันมันจะเป็นแบบนี้ครับ nearly hatching egg นะครับโดยการที่เราใช้เงิน 800,000 กับหินฟอสคอไฮ2เม็ดนะครับถ้าณปัจจุบันที่ผมทำนะตอนนี้เลยนะตอนนี้ผมทำคลิปมาหินฟอสคอไฮรู้สึกจะอยู่ประมาณ130,000 140,000 150,000วันนี้แหละนะครับผมแต่ตอนแรกๆมันดันขึ้นไป 200,000 เกือบ 300,000 เลยนะครับผมสำหรับดันงู hard นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราซื้อเลยเดี๋ยวเราลองไปลงกันเลยดีกว่าครับผมไป ปัง มาแล้วไปจุดลงของมันนะครับเขาอยู่เมืองกรีนนะครับผมแล้วก็ด้านบนนี้เลยครับบนวาร์ปเลยปึ๊บมันจะอยู่หัวมุมนะครับผมไป ตรงนี้ครับผมตรงนี้เลยนะครับงู hard นะครับผมตรงนี้เลยลงได้วันละ20รอบเมื่อกี้ผมลงไป test รอบหนึ่งนะครับลงได้วันละทั้งหมด20รอบนะครับผมถามว่า item มีอะไรบ้างนะครับ item นะครับจะมี Affected Core Piece ครับมี Gem of Liberation ครับมี Luminous Fragment ครับแล้วก็มี Fade Yellow Gem อันนี้น่าจะประมาณ 10M นะครับแล้วก็ใบทหาร4ใบนั่นเองนะครับผมสำหรับดันนี้นะครับที่ถามว่าทำไมถึงดีนะครับผมนี่ ตัวเด็ดมันอยู่ตัวนี้เลยครับก็คือเราจะสามารถ drop ไข่งูที่เขาเรียกกันไข่งูเบอร์27นะครับผมไข่งูเบอร์27สามารถเอาไปทำ Stone Cone ได้นะครับไข่นี้รู้สึกว่าจะอยู่กระบอกละประมาณ 12M ได้นะครับณปัจจุบัน 12M นะครับป่ะเดี๋ยวเราลองลงไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองลงไปแล้วเราลงไปแล้วหมด100รอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้างครับป่ะดันงูนะครับไม่ยากครับผมลงมาสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเคลียร์มอนทุกตัวครับจริงๆมันมีวิธีการผ่านง่ายกว่านี้ครับแต่ถามว่าทำไมผมถึงบอกให้เคลียร์มอนทุกตัวนะครับเหตุผลเพราะว่านะครับมันจะ drop ไข่จาก monster นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพยายามถ้าเคลียร์ได้เคลียร์หมดเลยครับถ้าตัวไหนขี้เกียจเคลียร์ก็ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ครับ แต่แนะนำให้เคลียร์ให้หมดดีกว่าครับผม นี่ครับพอเราตีตัวนี้เสร็จครับพอเราตีบอสตายตัวหนึ่งปุ๊บตีกล่องเสร็จปุ๊บครับมันจะมีตัวนี้นะให้เราตีตัว White Snake นะครับผมให้เราตีตัว White Snake นะครับจริงๆเราเคลียร์หมดดีกว่าครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วเราก็กลับมาตีบอสครับ พอเราตีบอสเสร็จตีกล่องมันก็จะเกิดอีกมอนอีกเซตหนึ่งก็ไปตีครับผมแค่นี้แล้วก็ตีกลับมาตีบอสแค่นี้จบเลยครับมีประมาณ2เซตนะครับมีประมาณ2เซตได้ ตีกล่องเสร็จปุ๊บนะครับผมนี่ครับมันก็จะมี มอนเกิดมาตีตัว key คือ White Snake แต่ผมแนะนำให้ตีหมดเลยครับผม บอสก็จะเกิดมาครับ นี่ครับพอเราตีบอสเสร็จปุ๊บกล่องก็จะเกิดแล้วก็ตีเลยครับ ปึ้งเรียบร้อยแหละ โอเคสังเกตดีๆนะครับด้านนี้ทุกกล่องเป็นหินแทบจะทุกกล่องเลยนะครับเพื่อนๆแทบจะเป็นหินทุกกล่องเลยนะครับผมนี่แหละมันทำให้แบบคนลงเยอะแต่ตอนนี้หินราคาก็ลงแล้วนะครับแต่แรกๆอ่ะราคาหินแพงมากนะครับตอนที่อัพ patch ใหม่ๆแต่พอคนมาลงดันนี้เยอะๆก็ทำให้หินมันราคาถูกลงนั่นเองนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าว่าใน1ชั่วโมงไม่ใช่1ชั่วโมงดิเขาเรียกว่า1วันเราลงได้20รอบใน1วัน20รอบเราจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับไปมา ปัง มาแล้ว นี่ครับนี่คือการสรุปของเราแล้วนะครับผมเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับงูดัน hard นะครับเซตหนึ่งก็จะเป็น1ถึง20 รอบครับผมไปจนถึง 81ถึง1รอบเราลงกันใช้เวลาทั้งหมดประมาณ5วันนะครับเราลงใน stream ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆแต่สังเกตดีๆวันแรกอ่ะมันจะเป็นวันที่ผมได้กำไรเยอะมากเหตุผลเพราะว่าผมได้ไข่มาทั้ง5ฟองผมยังงงเหมือนกันไข่อะไรเยอะแยะมากมายนะวันอื่นผมก็ได้เฉลี่ย1 2แล้วก็มีวันที่ได้สูตรอันด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วแต่ดวงไข่ดวงมันแล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมา กับราคาดันผมอย่างที่ผมบอกผมทำพอผมลงเสร็จปุ๊บก็ตั้งขายตั้งขายตั้งขายนะครับเพราะฉะนั้นราคาหินแต่ละวันมันจะไม่เท่ากันนะครับผมปะเดี๋ยวเราสรุปง่ายๆเลยครับเดี๋ยวใครอยากดูรายละเอียดก็หยุดตรงนี้พอตรงนี้ไว้ก็แล้วดูรายละเอียดของแต่ละวันได้นะเดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆผมสรุปไว้นะครับจะมีสรุปอยู่2แบบคือ1นะครับสรุปแบบกำไรคือหินอย่างเดียวนะครับคือแบบเราดวงกลางๆเลยดวงแบบ drop แม่งแต่หินน่ะกับอันที่2นะครับก็คือ drop ฟาร์มกำไรทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็คือรวมหินแล้วรวมของทุกอย่างที่เราได้นะครับประมาณนี้ นี่ครับผมสำหรับที่เราลงไปทั้งหมด100รอบนะครับเราได้กำไรมาทั้งหมด 246M นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมลงนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับต่อวันนะครับผมจะได้ประมาณ 49.26M นั่นเองต่อวันนะครับแต่ สังเกตดูวันแรกครับเพื่อนๆดูวันแรกไปนะครับเราได้ไข่มา5ใบทำให้กำไรเนี่ยมันโดดจากวันอื่นไปประมาณ 2-3 เท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมหาค่าเฉลี่ยแบบที่ดวงแบบไม่ได้ overpower เหมือนวันแรกนะครับตัดวันแรกออกไป ผมหาค่าเฉลี่ยแล้วนะครับต่อวันนะครับผมจะได้ กำไรประมาณวันละ 36.5M ต่อวัน นะครับเพื่อนๆกำไรนะครับเฉลี่ยต่อวันนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ drop ไข่เลยแม้แต่ฟองเดียวล่ะเราจะได้กำไรหรือเปล่าสัปดาห์นี้ได้กำไรนะครับผมหินนะครับผมเฉลี่ยไปแล้ว5วันนะครับผมได้หินมาทั้งหมดกำไรอยู่ทั้งหมด 19M นั่นเองครับพูดง่ายๆว่าลงยังไงก็ได้กำไรจะสรุปคร่าวๆเลยอย่างตัวละครดันนี้มันไม่ใช่ต้องใช้ตัวละครที่โหดมากผมว่าเป็นดันที่ค่อนข้างที่จะลงได้เขาเรียกว่าวัดดวงเสี่ยงดวงไปวันละประมาณ20รอบนะครับผมถ้าสำหรับตัวละครใครก็ตามที่ลงเฉลี่ยประมาณวันละ3นาทีต่อ1รอบเนี่ยตัวนี้ผมใช้เวลาประมาณ3นาทีนะครับตอน1รอบผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงนิดๆนะครับผมเพื่อที่จะได้กำไรเฉลี่ยแล้วตกอยู่ประมาณ 36.5M ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่เนี่ยแต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆคิดวิเคราะห์เองแล้วกันนะครับผมแนะนำนะครับดันเดียวใน Cabal ที่ลงได้และรวยนะครับผมแนะนำเลยครับดันทุลัง ทุกดันดีหมดครับเพื่อนๆทุกดันดีหมดไม่มีดันไหนที่ไม่ดีลงไปเรื่อยๆถ้าคุณ drop ของ rare จริงมันจะมีนะบางดันที่เราลงแล้วมันขาดทุนนะครับแต่ถ้า drop ของ rare เราก็รวยเหมือนคล้ายๆเราซื้อลอตเตอรี่นั่นเองสิ่งเดียวที่ทำได้ในเกม Cabal ครับเพื่อนๆดันทุลังนั่นแหละคือทำให้เพื่อนๆรวยนั่นเองเนี่ยงี้ผมไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมเล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะจ๊ะอย่าลืมดูแลคนข้างๆจนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกัน